เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เอโอ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว bluma ให้ทุกคนดูเนาะ bluma เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ปั๊มเงินในด่านให้กับเรานะครับ เหมือนกับ All Star เดะๆเลยนะฮะทุกคนครับนี่เลย bluma เนี่ยมันจะอยู่ในระดับ Legendary นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยถ้าคลิกไปที่ตัวมันนะครับ มันจะมีคำว่าฟาร์มอยู่เนาะ ถ้าตัวไหนมีคำว่าฟาร์มอยู่เนี่ยแสดงว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถฟาร์มเงินให้กับเราได้นะครับ แล้วก็สังเกตได้เลยว่า bluma เนี่ยมันให้เงินเริ่มต้นอยู่ที่ 250 นะครับทุกคนครับ แล้วก็มันจะมี 1 ตัวครับก็คือสปีดวากอนผมลองสังเกตดูแล้วนะครับทุกคน พวกตัวละครที่ปั๊มเงินให้กับเราเนี่ยน่าจะไม่ต้องการเลเวลเนาะ เพราะว่าอะไรครับ อย่างเช่น ดูสปีดวากอนของผมนะทุกคน สปีดวากอนของผมอะตัวเนี้ยเลเวล 12 ให้เงินผมอยู่ 200 ต่อ wave แต่อันนี้นะครับเลเวล 1 ก็ให้เงินอยู่ที่ 200 ต่อ wave เหมือนกัน เลเวลเนี่ยน่าจะไม่มีผลต่อตัวละครที่ปั๊มเงินได้นะครับ เนี่ยครับ bluma ให้ 250 ตั้งแต่เลเวล 1 เลยนะ ขึ้นมา 22 ก็ให้เท่าเดิมครับ ใช่ เลเวลเนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวแล้วล่ะ โอเคครับทุกคนก็คือถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มีเงินพอที่จะวาง bluma แล้วนะครับ bluma เนี่ยมันใช้เงินในการวางอยู่ที่ 800 นะทุกคน นี่ครับกดวางไปเลย เบ้งเข้าไป พอเราวาง bluma ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย มันก็จะมีถนนนะครับ แล้วก็ยืนอยู่บนสนามหญ้า bluma นะครับ มันจะให้เงินของเราเนี่ยอยู่ที่ 250 ต่อ wave นะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูตอนที่มันให้เงินเป็น wave แล้วกันนะครับ เอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงเนาะ เอฟเฟกต์สวยงามมากครับทุกคนผมบอกเลย จะจบ wave หรือยังไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับทุกคน เอฟเฟกต์สวยงามนะครับ ประมาณนี้ bluma นะครับทุกคนมันจะเหมือนกับใน All Star ตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงที่มันวางได้แค่ตัวเดียวครับ นี่ครับ วางได้ตัวเดียว แล้วก็ตัวที่วางแล้วเนี่ยไม่สามารถขายได้ด้วยนะครับ ก็เลือกจุดในการวางดีๆนะทุกคน เนี่ยครับ มันขายไม่ได้เนาะ วางเพิ่มก็ไม่ได้นะครับ เหมือนใน All Star เลย คราวนี้เนี่ยถ้าเราจะได้เงินเพิ่มนะครับ เราก็จะต้องอัพเลเวลต่อไปใช้เงิน 1,500 นะครับ นี่เราจะได้ 750 ต่อ wave แล้วเนาะ อัพไปเลยครับ นี่ รูปร่างครับ เห็นไหม เริ่มมี สิ่งก่อสร้างแล้วนะทุกคน เริ่มมีถนนเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ จะได้เงิน 1,500 ต่อ wave ใช้เงินในการอัปเกรดเนี่ยอยู่ที่ 3,000 นะครับ ขั้นที่ 2 อัพไปเลยครับ โอเค อัพเรียบร้อย ตอนนี้ตัวเริ่มหลุดแล้ว เดี๋ยวผมเอาเงินไปอัพตัวละครนิดนึงนะครับ มาครับทุกคนกลับมาดูbluma ของเรากันต่อเนาะ หลังจากที่เราอัพมาแล้วนะครับ จากที่มีถนนอย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้เริ่มมีบ้านเข้ามาแล้วนะครับ 2 หลังแบบนี้เลย ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ อัพขั้นต่อไปเลยเนาะ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 4,500 ครับ แล้วก็จะได้เงินเพิ่มเป็น wave ละ 3,000 นะทุกคน อัพไปเลยครับ โอเค ประมาณนี้ นี่ครับ นี่มีบ้านเพิ่มขึ้นมาอีก2หลังนะครับ แต่บ้านหลังนี้เนี่ย มันแปลกๆอยู่นะทุกคน บ้านหลังนี้รูปร่างลักษณะมันเหมือนอะไรนะซาลาเปาหรือเปล่าครับ <laughs> รอเงินครับ รอเงินอัพขั้นต่อไป อัพขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน 7,500 แล้วก็จะได้เงินเพิ่มนะครับ เป็น 5,000 ต่อ wave นะครับ นี่ตังพอแล้วเนาะ อัพไปเลยครับ เบ้งเข้าไป <laughs> นี่มีบ้านขึ้นมาแล้วครับทุกคน จากที่ยืนพื้นมานานนะครับ ไหนดูเอฟเฟกต์หน่อยสิ ประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหม ดูรอบๆ โอเค ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับ จะใช้เงิน 10,000 แล้วก็เราเนี่ยจะได้เงินตก wave ละ 8,000 แล้วนะครับทุกคน เยอะมากๆ เดี๋ยวอัพตัวละครนิดนึง เริ่มหลุดอีกแล้วนะครับ โอ้โห นี่ครับทุกคนครับ รอ wave ต่อไปเนาะ ตังค์ไม่พออัพสักทีนึงนะครับ นานเอาเรื่องเหมือนกัน นี่จะ wave ต่อไปแล้ว ดูเอฟเฟกต์เงินอีกทีนึงครับ เอฟเฟกต์การให้เงินเนี่ยผมชอบมากเลย นี่ครับก็ให้เงิน 5,000 เนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นสุดท้ายใช้เงิน 10,000 จะได้ wave ละ 8,000 นะครับทุกคน เบ้งเข้าไปเลย ไอ้เรียบร้อยครับ เป็นไง บ้านครบแล้วนะครับ แล้วก็มีที่จอดยานด้วย นี่แบบนี้เลย ไหนดูเอฟเฟกต์ยานหน่อย เอฟเฟกต์ยานครับ มันจะมียานขึ้นลงตลอดนะทุกคน เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แบบนี้เลย โอเคทุกคน สรุปเลยเนี่ยนะครับ bluma เนี่ย ถ้าอัพจนตันเนี่ย จะให้เงินอยู่ที่ 8,000 ต่อ wave นะครับ ก็จบแล้วเนาะ <laughs> wave 15 พอดีเลย โอเคครับทุกคนในการรีวิว bluma เนี่ยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.